สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่ สิบสี่ นะครับ วันพุธที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเอ่อมีงานก่อสร้างหลายส่วนนะครับ ก็พอดีเลย ตรงนี้ก็จะได้เอ่อชวนมาดูมาชมในหลาย ๆ จุดพร้อมกันนะครับอ่าเดี๋ยวขอเอ่อแนะนำช่องนิดนึงนะครับ ช่องของเราเนี่ยก็เป็นช่องที่นำเสนอคอนเทนต์นะครับที่เป็น real content เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับ การตกแต่งบ้าน การ renovate บ้าน การต่อเติมบ้านนะครับอ่าซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ ชวนมาดูหลาย ๆ จุดพร้อมกันนะครับอ่าจุดแรกนะครับก็คือจุดที่เรา เข้าแบบทำบันไดไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ เราก็ อ่าก่อนอื่นตรงนี้นะ อันนี้เป็นช่องโล่งนะครับกลางบ้านนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยแต่ไม่แน่ใจอาจจะต้องทำหลังคานะเป็นแนวกระจกใสนะครับ เพื่อให้เห็นเพื่อให้แดดลงไปถึงข้างล่างนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมีการติดตั้งลิฟต์ขึ้นมาข้างบนนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามชมอีกทีนะครับอ่าทีนี้เอาวันนี้ก่อน วันนี้ก็เราเทพื้นเนี่ยบันไดเสร็จแล้วนะประมาณ หนึ่งจุดห้า คิวบิกเมตรนะครับ นี่ก็ช่างแจ็คนี่ก็กำลังปาดหน้านะครับ เพื่อปรับให้เนื้อคอนกรีตนะครับ มันได้เอ่ออยู่ในแบบนะครับ ซึ่งเอ่อเขาเอาไว vibrator เนี่ยจี้ละนะจี้แล้วก็ทำให้คอนกรีตเนี่ยมันลงไปถึงทุกซอกทุกมุมข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็เหลือแค่งานงานศิลปะนะงานปาด ซึ่งช่างแจ็คเนี่ยก็เอ่อเขาเรียกถนัดหรือเก่งตรงนี้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วง อ่าครับแล้วมีงานจุดอื่นอีกนะครับ ซึ่งพอดีกัน นะครับวันนี้ก็เทปูนค่อนข้างลำบากนะเพราะว่า เราอะต้องขนนะ ขนปูนเนี่ยขึ้นมาจากข้างล่างนู่นนะครับ ขึ้นมาจากข้างล่าง ก็ดีที่เราซื้ออุปกรณ์ขนถ่ายมานะซึ่งก็ใช้ได้เป็นอย่างดีนะ แต่ว่ามัน maximum load เนี่ยมันได้แค่ หันหน้าหันหน้ามาหันหน้าขึ้นมา <laughs> อ่าหนึ่งชุดเหรอ อ่าโอเคโอเค อ่ามี request นะอาจารย์ดาวบอกเอาหมูกระทะมาหน่อยหนึ่งชุดนะ อ่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้นะอ่า อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ขนถ่ายนะที่เราไปซื้อมานะตัวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพัน นะครับตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ maximum load เนี่ยรับได้ แปดร้อยกิโลนะครับอืมอันนี้ก็มีการ modify เอามาใช้นะซึ่งก็ดูแล้วก็แข็งแรงดีนะครับยึดแข็งแรงดีเพราะว่าเราไม่ได้ยึดห่างนะ โมเมนต์จุดหมุนมันก็ <coughs> ไม่ไกลนะแค่ประมาณยี่สิบห้าเซน ก็ถือว่าโอเค รับน้ำหนักก็ประมาณไม่เกินร้อยโลนะ เอ้ยไม่เกินร้อยโลใช่ใช่น้ำหนักไม่เกินไม่ไม่เคยเกินนะ ก็ประมาณว่าวันนี้เอาปูนมา อ่าก็ประมาณนี้นะครับไม่เกินไม่เกินไม่เกิน อ่าทีนี้มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับเอาขึ้นมาทำไมเนี่ยนะครับ <laughs> ก็คือว่าเอ่อหลังคาคอนกรีตเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับก็คือเราต้องเท เทแบบนี้ เทปูนเพื่อเป็นขอบนะครับจริงๆขอบเนี่ยประมาณสิบห้าเซน นะครับขอบสิบห้าเซนแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้จะ modify นิดนึงให้มันเข้ากับหน้าตึกนะอาจจะเอาขึ้นมาให้มัน มองจากด้านนอกนะ ให้มันสวยงามกว่าที่ที่แบบวางไว้นะครับ ก็มันจะดูประหลาดประหลาดนิดนึงนะก็เลยเดี๋ยวเสร็จแล้วจะก่อขึ้นไปนะครับให้มัน ได้ประมาณเท่ากับคานนะสี่สิบเซนนะอันนี้ก็อาจจะต้องก่อเติมนิดนึงนะครับอันนี้ก็วันนี้น่าจะเอาให้เสร็จนะตรงนี้ถ้าปูนไม่พอก็จะผสมเทเลย นะครับเนี่ยรอบนี้นะครับเฉพาะส่วนนี้ อ่าอันนี้ก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่สำคัญของวันนี้นะครับทีนี้เอ่อก็จะมีอีกอย่างหนึ่งพอดีขึ้นมาข้างบนแล้วก็ได้ชวนคุยครับเรื่องของการวางแผนเอ่อระบายน้ำฝนนะครับอย่างแนวเนี้ยอย่างตรงนี้เป็นจุดที่เอาน้ำฝนลงนะสองจุด แล้วก็ตรงนู้นอีกสองจุดนะครับแต่ว่าเอ่อเท่าที่ดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่า พื้นตรงนั้นน่ะเป็นหลุมนะเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้เทพื้นปรับระดับนะ คือเราจะใช้คอนกรีตอีกชนิดหนึ่งนะครับ สำหรับเทปรับระดับนะครับเดี๋ยวก็จะปรับให้มัน slope ไปทางนี้นะแล้วก็ไปลงร่องที่เราทำไว้นะร่องนี้ก็ <coughs> ได้ออกแบบไว้นะถ้าน้ำสะสมเนี่ยอ๋อไม่เกินตรงนี้เนี่ยมันก็จะไม่รั่วซึมเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นคอนกรีตชนิดพิเศษนะสำหรับเทดาดฟ้าอยู่แล้ว ไม่รั่วซึมไปข้างล่างนะแต่ว่าถ้ามันเป็นคนละเนื้อนะอย่างที่กำลังเทอยู่เนี่ย เป็นคนละเนื้อก็มีโอกาสรั่วซึมนะครับแต่ว่าก็มันไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะมันก็จะลงมาที่นี่หมดนะแล้วก็ไปลงที่นี่นะอันนี้มันท่อสี่นิ้วนะเดี๋ยวเราต้องซื้อเอ่อเหมือนเป็นหัวกะโหลกอะนะเอามาใส่เพื่อให้น้ำมันไปได้แต่ว่าไอ้เศษของสิ่งสกปรกต่างๆฝุ่นหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะลงไปไม่ได้นะไม่งั้นจะทำให้ท่อมันตันซึ่งฝั่งนู้นเนี่ยก็ไปดูคลิปถัดไปนะครับเราได้ทำดีไซน์รีวิวแล้วว่าเออเอาเอาท่อ ระบายน้ำทิ้งจากน้ำฝนไปอยู่ฝั่งนู้นเป็นท่อคู่นะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับทีนี้ จะสังเกตเห็นว่า <coughs> ตรงนี้โอเคนะมันมาขังตรงนี้ก็จริงนะครับตรงนี้มันต่ำไงอย่างก็ยังไม่ได้ปรับนะแต่ตรงนี้ต่ำถูกต้องละนะครับส่วนตรงนี้จะเห็นว่าข้างบนนะบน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 เนี้ยคือเทมาทางนี้ นะครับดูจากตรงนี้เนี่ยน้ำก็ไม่ได้ขังนะครับแต่ว่ามันควรมาขังให้ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเอ่อจะเห็นว่าเอ่อมันก็ควรจะมาประมาณแนวนี้เนาะซึ่งก็ถูกแล้วนะเขาก็ให้ตรงนี้มันสูงตรงนี้มันต่ำนะมันก็จะมาไหลออกมาตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามเรายังไม่ได้ปรับระดับนะครับยังไม่ได้ปรับระดับตรงนี้ถูกแล้วตามนี้นะครับ ก็จะน้ำจะมาขังอยู่บริเวณนี้นะแล้วก็ลงไป ที่นี่นะครับเสร็จแล้วก็ลงไปฝั่งนู้น ลงไปฝั่งนู้นนะครับ ลงไปฝั่งนู้นนะครับ ก็คือก็จะเป็นท่อคู่นะอยู่แนบอยู่ใต้คานเนี่ยอยู่ใต้ใต้พื้นนี้ใต้คานนี้นะถ้าท่านใดเอ่ออยากจะดูว่าเอ๊ะที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นยังไงนะตรงไหนก็ให้ไปย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ การย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ก็นี่นะครับแตะตรงนี้ข้างใต้นี้นะครับ จะมีคำว่าสร้างสรรค์บ้านนะแตะตรงตรงนั้นนะครับ แล้วข้างบนเมนูมันจะเปลี่ยน นะครับ เมนูเปลี่ยนปุ๊บก็มันมีหน้าแรกวิดีโอ ให้แตะตรงวิดีโอนะครับ พอดูตรงวิดีโอปุ๊บรายการย้อนหลังทั้งหมดมันจะขึ้นมานะครับ ท่านก็สามารถดูได้ แต่ถ้าท่านสนใจอยากจะ ผจญภัยไปกับเรานะหรือชมความคืบหน้าและวิธีการที่ใช้นะหลักคิดหลักปฏิบัตินะครับในการทำงานก่อสร้างนะบ้านนะครับท่านก็ มองตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็มีข้างล่างนี้มีคำว่าติดตามหรือว่า subscribe ท่านก็เพียงแต่เอานิ้วจิ้มเข้าไปนิดนึงให้สีมันเปลี่ยนนะครับ จากสีแดงเป็นสีดำนะถ้าสีไม่เปลี่ยนเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้อ่ะโอเค ดังนั้น สรุปนะครับประเด็นสำหรับวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของการ เทคอนกรีตตรงส่วนบันได นะครับเทคอนกรีตตรงส่วนบันได นะครับซึ่งเสร็จละตรงนี้เหลือตกแต่ง แล้วตรงนั้นก็เป็นการ ดีไซน์รีวิวเหมือนกันนะ ช่องเดินตรงนั้นนะมันแคบนะครับก็ขยายออกมา ประมาณ เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเซนนะออกมายี่สิบเซนก็ทำให้พื้นเขาเรียกว่าหน้ากว้างนะตรงนั้นน่ะช่องทางเดินเนี่ยมันออกมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนติเมตรนะ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับก็ traffic พวกนี้เวลาเดินไปเดินมาก็จะรู้สึกสบายนะไม่ได้อึดอัดนะครับ ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนะครับก็คือขอบนะครับ ขอบ ขอบนะกันน้ำมันไม่ได้กันตกหรอกนะ <laughs> กันตกไม่ได้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ คิดว่าจะดีไซน์ให้เป็น เรื่องของการ ใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้นะใช้ประโยชน์พื้นที่ตรงนี้นะก็อาจจะเป็นจัดสวนและเป็นที่นั่งเล่นนะครับนั้นก็เลยวางแผนว่าจะ ก่อผนังนะขึ้นมาอีกนิดนึง นะพอกันคนตกนะผนังคอนกรีตผสมกับ ออกแบบให้เป็น รั้วเหล็กนะหรือราวกันตกที่เป็นเหล็กนะครับออกแบบให้มันสอดคล้องกันกับทางบ้านนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนนี้น่าจะเสร็จวันนี้ถ้าไม่ไม่พอนะก็จะผสมปูนนะปูนเรามีอยู่นะครับอันที่สอง ก็เรื่องของอันที่สามนั่นแหละนะเรื่องของการ <coughs> ระบบระระบายน้ำเสียเอ้ยไม่ใช่ระบายน้ำฝนนะจาก หลังคาคอนกรีตดาดฟ้านะครับซึ่งเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ก็ปรับไว้พอสมควรแล้วนะแต่ยังไม่ได้ปรับดีนะ น้ำฝนก็จะมากองที่นี่แล้วลงที่นี่นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็เอาลงไปแล้วนะมีฝนตกแล้วนะแต่ว่าเพียงแต่มันยังไม่ได้ลงไปเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทดสอบนะตอนที่เราเอาไอ้นี่ มาติดตั้งตอนที่เราปรับระดับแล้วว่ามันจะเป็นยังไงนะทดสอบว่าน้ำรั่วหรือเปล่านะมีเสียงดังไหม นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นงานหลักๆที่สำคัญในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ชุดขนถ่ายนะ ขนถ่ายอันนี้ก็เป็นเราซื้อมาเป็นรอกไฟฟ้า ประมาณ เจ็ดพันเจ็ด เจ็ดพันเก้า หรือเอากลมๆก็ แปดพัน นะ รับ maximum load ได้ แปดร้อย กิโลกรัมนะ แต่จริงๆเราใช้ไม่ถึงหรอก เราใช้แค่ สองถึงสามร้อย ไม่เกินนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำไว้แต่แรกแล้วนะ เราเสียบเหล็กไว้แต่แรกแล้ว ตอนที่ทำพื้นพื้นเนี่ยแหละครับ เราไม่ได้เสียบเหล็กแต่ว่าทำเอาเหล็กเนี่ยโผล่มาตั้งแต่แรกแล้วนะ ดัดเหล็กเรียบร้อยนะ นี่คนดัดก็คือคนนี้เลย ตุลานะ อ่าเสร็จแล้วมันก็เลยมีความแข็งแรงแล้ว ตรงนี้ไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลืออื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็เอ่อก็จะทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำวันนี้นะครับ อ่าโอเค งั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอ่อขอจบนะตรงนี้นะครับ ฝนมันตกแล้วเหมือนกันนะ ฝนเริ่มตกแล้วเหมือนกัน ก็จะพามาชม ความคืบหน้าของงานนิดนึงนะว่าบันไดเป็นยังไงบ้างนะ ก็เดี๋ยวอีกพรุ่งนี้น่าจะ เดินได้นะครับ เดินได้ แต่อาจจะยังไม่ได้แกะแบบนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ ฝนตกแล้ว